เขียวอีวะ ส่งห้องแถวด้วยเนี่ย มา สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนนะครับ มาพบพอกับบ่าวบอยซอยจุครับผมมานี่พามากินส้มมะม่วงพี่น้องมากับพี่สาวครับ รายงานตัวนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแหววเลยจ้ะ
สาวแหววสาวแหววก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนามีสติลครับพี่น้องนะครับผมอ่ะผู้ใดอยู่ละแวกนี่ฝากไปอุดหนุนเพิ่นนำนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ นาโรงงานมีสติลครับผม เจแหววไก่มะระมาพี่น้องมามาต้องบอกไรยาหังครับผม เมนูส้มแขวครับนี่เบิ่งยำบักม่วงครับฝีมือสาวเดือนครับพี่น้องมาคำเดียวแข่งมันเอาด้วยเลยจัดจัดจัดคำใหญ่สู่พี่สู่น้องด้วย ได้ฝีมือสาวเดือน
แซ่บอยู่
ขอหยาดสดเลยเลยนี่มา อืม บรรยากาศบ้านแม่นะครับ ข้างล่างกะ มาละต้นทุเรียน อีกสามปีจึงจะได้กิน อืมสมแฮะมองพี่ไหมคือสมแฮะ
เดี๋ยวเสวยใหญ่เนาะ
อืม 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 โอ้คักคักคัก สมแขวอีวะ สมห้องแถวด้วยเนี่ย มา อืม แซ่บปะ
แซ่บ
ให้เรากินไหน
ส้ม
<laughs> นะครับ สุดยอด มาเที่ยวระยองกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยก้อยม่วงนี่แหละ สู้เอื่อยกิน <laughs> อืม โอ้ คือแสบท้องเจ้าๆแล้ววะ อืมเห็นปะ เดี๋ยวเอาหอมแดงน้ำเอาหอมแดงน้ำมาคำยังไงได้เถอะเนี่ย เบิ้งกินให้เบิ้ง อืม เป็นไง ครับ ตะกองซิมปะ ซิมไป เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้ <laughs> เดี๋ยวไปตะกองซิมน้ำ เก้าอี้กะมาตรฐานแห้งพี่น้องเอ้ยโยกเยกโยกเยกอยู่ <laughs> ลวงเลย เมนูแกงง่วง สุดยอด หอมแดง อู้เสียวแขวฮะ ถ้าสมถ้ามันสมมากมันก็เสียวแขวนะ อืม อืม ยมเอา อืม แสบท้องเลย
หน่วยมันอ่อน
ฮะ
หน่วยอ่อนมัน
ทำไมแกงก็ผสมแม่นบ่มันบ่
แม่น
ถ้ามันสุกมันสิมันมันสิหวานแน่เนาะครับว่าเจียวเสวยเนี่ย อืม พอได้สมแห้งอ่ะ
ต้องนะ
เอาไว้ตะกร้องกันเลยเนาะ เอาโอเคพี่น้องครับ ฝากไว้ที่เก่าเลยพี่น้องนะมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เมนูส้มบักม่วงครับมาครับเอื่อยมาเนี่ยนะ ขอตัวลาพี่ด้านนอกแล้วครับมาเนี่ยไว้พอคลิปหน้าแล้วพี่น้องนะว่าคลิปหน้าเขาจะมีเมนูอะไรมาฝากพี่ต่อน้องนะครับผม สวัสดีครับผม